สวัสดีครับวันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันพฤหัสประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันพฤหัส ในเรื่องของการงาน เป็นไพ่ห้าถ้วย หมายถึง ความผิดหวัง ความเสียใจในด้านการงาน อาจจะมีปัญหาหรือความล้มเหลวที่ทำให้รู้สึกท้อแท้ แต่ก็ยังมีโอกาสนะครับยังมีสิ่งดีๆที่เหลืออยู่ อาจต้องรอ หรือลอง ปรับมุมมอง เพื่อเห็นสิ่งที่ดีที่มันเหลืออยู่ หากรอคอยอาจจะทำให้ เสียโอกาสที่จะไม่ได้งานที่เราอยากได้ แต่ก็ยังมีโอกาสดีๆที่ยังเหลืออยู่นะครับยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของงาน อย่ามัวแต่ไปเสียใจ กับความผิดหวังหรือความล้มเหลวของงานที่ผ่านมานะครับ ยังไงลองปรับมุมมองอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของ การงานคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพฤหัส เป็นไพ่ The Hermit กลับหัว หมายถึงพยายามหาทางออกทางด้านการเงินแยกตัวออกมาลด รายจ่าย แต่ดูผลลัพธ์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่สามารถหาทางออกด้านการเงินได้ หากมีการลงทุนอะไรก็ตามต้องระมัดระวังอาจจะขาดทุนได้นะครับในเรื่องของการลงทุนของคนที่เกิดวันพฤหัส จะทำอะไรก็ ดูให้ดีก่อนนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องทางด้านการเงินได้ของคนที่เกิดวันพฤหัส ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันพฤหัส เป็นไพ่เจ็ดดาบ จะหมายถึง การทำอะไรลับหลัง ความไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องความรัก อาจจะมีทำอะไรเซอร์ไพรส์ในเรื่องของงานวันเกิด หรือแอบไปสอดส่อง ตามโซเชียลต่างๆ ของฝ่าย ตรงข้าม อันนี้เป็นในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันพฤหัส จะมีอะไรทำแบบลับหลังนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยของคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนในเรื่องการแนะนำของไพ่เป็นไพ่ The Emperor ไพ่แนะนำว่าให้เน้น การให้มีความมีระเบียบวินัยความมั่นคงควบคุมตัวเองในชีวิต คุณควรพึ่งพาความสามารถในการจัดการและวางแผนอย่างรอบคอบ ใช้พลังของความเป็นผู้นำความเข้มแข็งในการตัดสินใจ ให้มีความตั้งใจแน่วแน่ในการดำเนินชีวิตรักษาความมีระเบียบ ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเงินและสุขภาพ ควรจัดการ ให้ดี จะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายได้นะครับ ในเรื่องของไพ่แนะนำก็ ให้ใช้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณ ดำเนิน การใช้ชีวิตในเรื่องการงานการเงิน และสิ่งต่างๆ อันนี้เป็นการแนะนำของไพ่ ของคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนในเรื่องของสุขภาพ มีการวางแผนการจัดการสุขภาพของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาวิถีชีวิต ที่มีระเบียบและมีวินัยในด้านการดูแลสุขภาพ หากมีการรักษาอยู่จะเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะได้พบแพทย์ที่ช่วยให้รักษาเป็นไปได้อย่างดี ก็จะเจอแพทย์ดีๆนะครับในการรักษาสุขภาพ อันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันพฤหัสประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการดูดวงแบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด ยังไงแล้วก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสมีความสุขทุกท่านนะครับ เดินทางไปกลับปลอดภัย อาจารย์หน่องทำนายไพ่ยิปซีขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สวัสดีครับ